สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง LEE USA นะคะ วันนี้ลีก็จะมาสรุปข่าวสารสำคัญในสหรัฐประจำวันอังคารที่ แปด มิถุนายนสำหรับการจ่ายเงิน Child Tax Credit สามพัน เหรียญถึง สามพันหกร้อย เหรียญล่าสุดก็มีวันเวลากำหนดจ่ายออกมาที่แน่นอนแล้ว ในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องนี้กันนะคะ องค์การอาหารและยาสหรัฐได้รับรองยาสองตัวสดๆร้อนๆ ซึ่งยาตัวแรกก็คือยาลดความอ้วนที่เคลมว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดในตลาดในขณะนี้ ส่วนอีกตัวก็คือยาสำหรับโรคอัลไซเมอร์ที่มีราคาสูงถึง ห้าหมื่นหกพัน เหรียญต่อปี หรือคิดเป็นเงินไทย หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งทางด้าน ซี อี โอ ของผู้ที่ผลิตยาตัวนี้ ก็ออกมาบอกนะคะว่า ห้าหมื่นหกพัน เหรียญต่อปี ถือเป็นราคาที่แฟร์ประเทศจีนเมืองกวางโจวตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิดสายพันธุ์จากอินเดียที่มีชื่อว่าเดลต้านะคะ และล่าสุดมีการระบาดรุนแรงถึงขั้นที่ทางการจีนได้สั่งล็อกดาวน์เมืองกวางโจวไปแล้ว ซึ่งก็มีผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์นะคะว่าหากเชื้อโควิดเดลต้าตัวนี้เดินทางมาถึงสหรัฐอเมริกาอาจจะต้องมีการล็อกดาวน์ครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้ง ในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตรายละเอียดของการจ่ายเงิน Child Tax Credit ข่าวยารักษาโรคอ้วน และยารักษาโรคอัลไซเมอร์ รวมถึงข่าวคราวของโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ระบาดหนักในประเทศจีนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันในวันนี้ หากคุณเห็นว่าช่อง LEE USA ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เข้าใจง่ายก็ขอฝากกดไลค์ด้านล่างด้วยนะคะ และสำหรับคนที่ไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญในสหรัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายต่างๆ ข่าวการเมือง ข่าวเศรษฐกิจ รวมถึงเรื่องสิทธิผลประโยชน์ต่างๆ เงินช่วยเหลือทั้งหมด ก็อย่าลืมกด subscribe สีแดงด้านล่าง แล้วก็กดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้รับข่าวสารได้ทันทีทันเวลานะคะ เริ่มกันที่เรื่องของเงิน Child Tax Credit กันนะคะ ชาวอเมริกันกว่า สามสิบหก ล้านครอบครัวจะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้เด็กอายุต่ำกว่า หก ปี จะได้รับเงิน สามร้อย เหรียญต่อเดือนต่อเด็กหนึ่งคน และเด็กที่มีอายุตั้งแต่ หก ปีถึง สิบเจ็ด ปี จะได้รับเงิน สองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อเดือนต่อเด็กหนึ่งคนนะคะ เฉพาะ หก เดือนหลังในปลายปีนี้เท่านั้น ซึ่งการแจกจ่ายเงินครั้งแรกจะเริ่มต้นในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ ครั้งที่สองนะคะ จะเป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคม และครั้งต่อๆไปจะเป็นวันที่ สิบห้า ของทุกๆเดือนไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนวิธีการแจกจ่ายก็มีทั้งสองแบบนะคะ ทั้งแบบ direct deposit และแบบเช็คทางจดหมาย ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่คุณให้ไว้กับทาง ไอ อาร์ เอส ถ้า ไอ อาร์ เอส มีข้อมูลบัญชีธนาคารของคุณ เงินก็จะถูกส่งตรงเข้าบัญชีธนาคารนะคะ แต่ว่าถ้ามีแค่ที่อยู่เช็คของคุณก็จะถูกส่งไปที่ที่อยู่นั้นแทน และสำหรับคนที่มีสิทธิ์รับเงิน Child Tax Credit ครั้งนี้ก็ได้แก่ชาวอเมริกันที่มีรายได้ต่ำกว่า เเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะสำหรับคนโสด คู่สมรสที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญต่อปี และ Head of Household ที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญต่อปี ส่วนวิธีการรับเงิน คนที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ รอรับเงินที่บ้านได้เลย ยกเว้นว่าคุณยังไม่ได้ไปทำภาษีนะคะ ทาง ไอ อาร์ เอส ก็แนะนำให้คุณรีบๆไปเสียภาษี เพราะว่าในระบบจะได้มีข้อมูลบัญชีธนาคาร และก็ข้อมูลของลูกๆของคุณ เพื่อที่จะใช้ในการแจกจ่ายเงิน Child Tax Credit ในครั้งนี้ ก็จบเรื่องของเงินช่วยเหลือนะคะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆ เราไปต่อกันที่ข่าววิทยาศาสตร์การแพทย์กันนะคะ เอฟ ดี เอ หรือ อย.สหรัฐ ได้รับรองยารักษาโรคอ้วนหรือว่ายาลดน้ำหนักที่เคลมว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดในอเมริกา ซึ่งโรคอ้วนก็เป็นโรคที่พบได้โดยทั่วไปในสหรัฐนะคะ ชาวอเมริกันกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประสบปัญหาภาวะโรคอ้วน ซึ่งโรคอ้วนเรื้อรังหรือการที่มีน้ำหนักเกินมาเป็นเวลานาน ก็เป็นสาเหตุหลักที่นำไปสู่โรคประจำตัวอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมองอุดตัน รวมไปถึงโรคมะเร็งบางชนิดด้วย สำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวเกินนั้น ปัญหานี้ก็คือปัญหาที่ใหญ่มากๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น นางสาวลิซ่า ลอบิลาด อายุ ห้าสิบสี่ ปี เธอประสบภาวะน้ำหนักตัวเกินมาตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ เธอก็ได้พยายามควบคุมการรับประทานอาหาร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลดน้ำหนัก โดยได้ทำการทดลองการไดเอทกว่า สิบห้า ชนิด บางทีไดเอทเหล่านี้ก็ใช้ได้ผล น้ำหนักของเธอลดลง แต่พอน้ำหนักลดได้ไม่นาน น้ำหนักตัวของเธอก็กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง หรือบางครั้งก็กลับมาอ้วนกว่าเดิมอีก เธอก็ได้แต่สงสัยนะคะว่าทำไมคนอื่นถึงลดน้ำหนักแล้วได้ผล แต่สำหรับเธอกลับเป็นเรื่องยากที่จะทำให้สำเร็จได้ แต่ในอีกกรณี อเล็กซานเดรียจากรัฐเวอร์จิเนีย เธอมีภาวะโรคอ้วนเช่นกัน และไม่เคยที่จะพยายามลดน้ำหนักเลย จนกระทั่งได้เข้าร่วมการทดลองประสิทธิภาพของยาตัวใหม่สำหรับรักษาโรคเบาหวาน ที่ชื่อว่าเซมากลูไทด์ ซึ่งยารักษาโรคตัวนี้จะต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นถึงจะสามารถเบิกได้ ไม่ใช่อาหารเสริมลดความอ้วนทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาดนะคะ หลังจากที่อเล็กซานเดรียรับยาตัวนี้ไป หกสิบแปด สัปดาห์ในการทดลองในคลินิก น้ำหนักของเธอก็ลดลงไปกว่า หกสิบสาม ปอนด์ ทำให้เธอเชื่อว่าการลดน้ำหนักไม่เกี่ยวกับ will power หรือว่าพลังใจที่อยากจะควบคุมตัวเอง แต่เธอเชื่อว่าเป็นเรื่องทางกายภาพ ซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยวิทยาศาสตร์มากกว่า นั่นก็เป็นความคิดเห็นของลิซ่า ลอบิลาดนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงโรคอ้วนก็สามารถแก้ไขได้โดยหลายวิธีไม่ว่าจะด้วยการควบคุมอาหารหรือว่าการออกกำลังกาย หรือว่าการรักษาโดยแพทย์เป็นต้น ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ อย.สหรัฐได้รับรองยาเซมากลูไทด์ สองจุดสี่ มิลลิกรัม โดยมีชื่อแบรนด์เนมว่า Wegovy ซึ่งยาตัวนี้ในโดสที่มากจะเป็นยาสำหรับรักษาโรคเบาหวาน และในโดสที่น้อยอย่าง สองจุดสี่ มิลลิกรัม จะเป็นยาสำหรับรักษาโรคอ้วน ซึ่งก็เป็นตัวยาเดียวกันกับที่ลิซ่ารอบิลาดได้เข้าร่วมการทดลองพร้อมกับอาสาสมัครอีกกว่า แปดร้อย คนนะคะ โดยแพทย์ในสหรัฐอเมริกาคาดว่ายาตัวนี้อาจจะขึ้นมาเป็นยารักษาโรคอ้วนที่มีมาตรฐานสูงสุดในสหรัฐ และจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับชาวอเมริกันกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนที่ประสบปัญหาน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ แต่ว่าทางผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะสามารถเข้าถึงยาตัวนี้ได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางด้านราคา บางคนอาจจะไม่มีประกันสุขภาพ รวมถึงคุณหมอบางท่านอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันในแนวทางการรักษาโรคอ้วน คุณหมอบางท่านอาจจะอยากให้คนไข้ลดความอ้วนโดยวิธีธรรมชาติ อย่างเช่นการควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายมากกว่า ซึ่งก็ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่ายาเซมากลูไทด์ตัวนี้เป็นยาที่ต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นถึงจะสามารถรับได้ และหลังจากที่ฉีดเข้าไปในร่างกาย ยาตัวนี้จะเลียนแบบการหลั่งของฮอร์โมนที่เกิดขึ้นตามปกติในร่างกายนะคะ และให้ไปบอกสมองของเรารับรู้ว่าอิ่มแล้ว หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย นอกจากนั้นยาตัวนี้ก็ยังส่งผลให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้ช้าลง เพื่อที่อาหารที่ทานเข้าไปจะได้อยู่ในท้องได้นานมากขึ้น โดยสองกระบวนการนี้พอทำงานคู่กัน สมองของเราก็จะรับรู้ว่าเราอิ่มแล้วทำให้รู้สึกไม่หิว ส่วนท้องก็จะรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น เพราะว่าระบบย่อยอาหารนั้นทำงานช้าลง ส่วนผลการทดลองของยาตัวนี้ก็พบว่ามีประสิทธิภาพมากกว่ายาลดความอ้วนตัวอื่นๆในตลาด โดยครึ่งหนึ่งของผู้ที่เข้าร่วมการทดลอง ลดน้ำหนักตัวได้มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวในช่วงเวลา หกสิบแปด อาทิตย์ สำหรับคนที่สนใจก็แนะนำให้ศึกษาผลข้างเคียงของยาตัวนี้ก่อนนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อน ส่วนเรื่องราคาตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ สำหรับคนที่มีประกันสุขภาพก็ต้องเช็คดูนะคะว่าประกันของคุณ cover ยารักษาโรคอ้วนหรือไม่ และสำหรับคนที่มี Medicare หรือประกันสุขภาพฟรี Medicare ไม่ cover การรักษาโรคอ้วนนะคะ เพราะจัดว่าอยู่ในหมวดหมู่ของความสวยความงาม ไม่ใช่โรคทางการแพทย์ที่ต้องได้รับการรักษา ในวันนี้ดีก็อยากจะขอถามทุกคนนะคะว่า ในความคิดของคุณ ความอ้วนเป็นเรื่องของความสวยความงาม หรือเป็นโรคทางการแพทย์ที่ต้องได้รับการรักษา ช่วยกันพิมพ์คำตอบเข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ส่วนยาอีกตัวที่ได้รับการรับรองจากอย.สหรัฐสดๆร้อนๆเลยก็คือ ยารักษาโรคอัลไซเมอร์นะคะ ซึ่งถือเป็นยาสำหรับโรคอัลไซเมอร์ตัวแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว เพราะว่าไม่ได้มีการคิดค้นยาตัวใหม่สำหรับโรคอัลไซเมอร์มาตั้งแต่ปี สองพันสาม สำหรับคนที่ไม่ทราบนะคะ อัลไซเมอร์ก็คือโรคที่เป็นสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมชนิดที่พบได้มากที่สุด ส่งผลต่อสมองส่วนที่ควบคุมความคิด ความทรงจำและการใช้ภาษา โดยสัญญาณแรกที่มักพบได้ก็คือสำหรับโรคอัลไซเมอร์นะคะ จะมีอาการลืมบทสนทนาหรือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น อย่างเช่น วางของผิดที่ อาจจะไปวางในที่ที่ไม่น่าจะไปวางไว้ ลืมหรือนึกชื่อสถานที่สิ่งของไม่ออก ทำอะไรซ้ำๆย้ำๆนะคะ อย่างเช่น ถามซ้ำคำถามเดิมหลายครั้งหลายหน และเมื่ออาการของโรคเริ่มพัฒนาถึงขั้นต่อไป ผู้ป่วยก็จะยิ่งมีปัญหาทางด้านความทรงจำ และจะต้องได้รับความช่วยเหลือในการทำกิจวัตรประจำวัน อาการก็จะมีอย่างเช่น การจำชื่อของคนรู้จักกลายเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นทุกที ผู้ป่วยอาจจะพยายามนึกชื่อเพื่อนและครอบครัวแต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก เกิดภาวะสับสนและก็สูญเสียการรับรู้ทางด้านสถานที่ เวลาและบุคคลอย่างเช่น หลงทางหรือว่าเดินไปเรื่อยเปื่อยโดยไม่รู้วันเวลา การทำกิจวัตรประจำวันที่มีหลายขั้นตอนสำหรับผู้ป่วยในขั้นกลางนะคะ จะกลายเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นอย่างเช่น การแต่งตัวการเข้าห้องน้ำ และระยะสุดท้ายของโรคอัลไซเมอร์นะคะ ผู้ป่วยก็จะมีอาการของโรครุนแรงขึ้นอย่างมาก จนนำความเศร้าเสียใจและวิตกกังวลมาให้บุคคลที่ใกล้ชิดหรือว่าบุคคลในครอบครัวอย่างเช่น อาจจะมีการอาละวาดเรียกร้องความสนใจและไม่ไว้วางใจผู้คนรอบข้าง ค่อยๆสูญเสียความสามารถในการพูดลงไปทีละน้อยจนไม่สามารถสื่อสารได้ กลืนและรับประทานอาหารลำบาก รวมถึงกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่อยู่ นั่นก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของโรคอัลไซเมอร์นะคะ ที่ล่าสุด เอฟ ดี เอ สหรัฐได้รับรองยารักษาในอเมริกาแล้ว โดยตัวยานี้ชื่อว่า อะดูแคนูแมบ ผลิตโดยบริษัท ไบโอเจน สนนราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน เหรียญต่อการรักษา หนึ่ง ปี ซึ่งทางด้าน ซี อี โอ ของบริษัท ไบโอเจน นะคะ ก็ได้ออกมาบอกว่า ห้าหมื่นหกพัน เหรียญต่อปีสำหรับการรักษาโรคอัลไซเมอร์ ถือว่าเป็นราคาที่แฟร์ ส่วนคุณจะคิดว่าแฟร์หรือไม่ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เราไปต่อกันที่ข่าวสถานการณ์โควิดนะคะ หลังจากที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าตอนนี้ก็มีโควิดหลายสายพันธุ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิม สายพันธุ์จากประเทศอังกฤษที่ชื่อว่าอัลฟา สายพันธุ์จากแอฟริกาใต้ที่ชื่อว่าเบต้า และสายพันธุ์จากอินเดียที่ชื่อว่าเดลต้า ที่ได้แพร่ระบาดอย่างหนักในอินเดียและได้ฆ่าชีวิตผู้คนเป็นจำนวนมาก ล่าสุดโควิดสายพันธุ์เดลต้าก็ได้มีการระบาดอย่างหนักในประเทศจีนที่เมืองกวางโจวนะคะ จนตอนทางการของจีนก็ได้สั่งให้ล็อกดาวน์เมืองนี้ไปแล้ว เราก็ได้แต่ภาวนานะคะว่าอย่าให้โควิดสายพันธุ์เดลต้านี้เข้ามาระบาดหนักในอเมริกา ไม่งั้นก็คงจะได้เจอล็อกดาวน์กันอีกหนึ่งรอบ วันนี้ก็เท่านี้ก่อน หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย